เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมเองนะครับคนหล่อเท่ CH นะครับวันนี้นะครับผมจะมาบอกจุดต่างๆที่ซื้อ boombox นะครับจุดแรกนะครับทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ ก็คือ ที่ตรงนี้ครับโอเคครับเดี๋ยวจุดที่สองนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปนะครับ อันนี้จุดที่สองอ่ะมันก็แบบ ตอนแรกมันก็ไม่มีอะไรมากหรอกแต่ว่าพอตอนนี้มัน ต้องมีอะไรมากมายเพราะว่าแมปนี้มันอัปเดตไปไกลแล้วเงี้ย คิดก่อนดีกว่าลองมันก็ ไปไกลแล้ว ไม่รู้ไปไกลเท่าไหร่แล้วแต่ที่รู้ก็คือกูจะมาสอนเอานี่แหละปกติตรงนี้มันจะไม่มีกำแพงกันนะครับท่านผู้ชมให้เรานะครับไปอ่า จริงๆผมมีสูตรโกงอยู่ที่แบบไม่ต้อง ไม่ต้องแบบอ่ารดน้ำต้นไม้อะแบบนี้ครับท่านผู้ชม เนี่ยมันจะมันมันปีนไม่ได้เหรอท่านผู้ชม เฮ็ดเฮ็ดนี่นี่เป็นไงครับท่านผู้ชมแล้วต่อไปเราก็เก็บได้แล้วใช่ไหมครับเราออกไม่ได้ใช่ไหมครับ บูมบ็อกผมจะหายไหมวะเนี่ย เล็งไว้เล็งไว้เล็งไว้ อ้อเยี่ยมแมปดีแมปดีมากเลย บูมบ็อกกูหายด้วย เย่ นั่นแหละครับจุดแรกจุดจุดจุดที่สองแล้วจุดที่สามเดี๋ยวจุดที่สามต้องไปเอาขวาน ผมซื้อมาแล้ว มันมีน่าจะประมาณห้าจุดหรือสี่จุดนี่แหละ จุดที่ จุดที่ห้าจุดสุดท้ายนะครับอันนี้คือจุดสุดท้ายนะครับเนี่ยจุดสุดท้ายโอ้โหจุดสุดท้ายกูไม่มีล็อกไอ้เหี้ย และที่สำคัญนะครับท่านผู้ชม ไปแบนแมปนี้ด้วย ตายแล้วบูมบ็อกหาย อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับเพราะว่า อีโบนะมันเป็นบ้า โอเคครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวเฮ้ยไม่ใช่ สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาสอนเรื่อยๆจนกว่าทุกคนจะรู้นะครับอันนี้นะครับ อันนี้อันนี้อันนี้จริงๆมันมีสูตรโกงอยู่สูตรหนึ่ง แต่กูไม่บอกหรอก อาจจะได้กินคำอาจจะได้ยินคำหยาบหน่อยนะครับเพราะว่า กูอยากพูดเฉยๆไม่มีอะไรมาก ต่อไปแล้วก็ต่อไปก็ให้เราปากัวใครไม่เก่งปากัวเดี๋ยวผมไปพาไปทางลัดครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมพาไปทางลัดใครที่ไม่เก่งปากัวนะ สำหรับทางลัดเท่านั้นนะ สำหรับใครที่ไม่เก่งปากัวเท่านั้นนะ ถึงจะมาทางลัดได้ แต่ผมเก่งปากัวผมแต่ผมจะแค่จะสอนทางลัดนะให้ท่านผู้ชมเฉยๆ ไม่มีอะไรมากอ่า ไม่มีอะไรมากหรอก แล้วก็โดดลงมาตรงนี้นะครับท่านผู้ชม แล้วก็โดดลงมาอีกครับ นี่ เดี๋ยว เดี๋ยว นี่กูพามาถูกทางไหมเนี่ย ไปถูกแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับทางลัด โดดลงมาตรงนี้แล้วครับ นี่ครับ เราก็ใช้ขวานนะครับ นี่นะครับ ทุบไปแบบนี้ แล้วก็ทุบไปเหมือนกันครับ เนี่ยหล่นลงมา อ้า ไม่ท่านผู้ชม ซึมนี้ก็ได้นะครับ แต่แนะนำนะครับ อย่า reset เลย ถ้า reset คุณจะเป็นเหมือนผมเมื่อกี้ ผมถูกครั้ง อ่ะอะไรไม่ได้ โอเค คือผมต้องเดินกลับนี่นะครับ โอเค อีกที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมยังไม่ได้บอก ที่ตรงนี้ ที่ตรงนี้นะเลยครับ ปกติมันจะมีน้ำให้ลงไป แล้วก็จะไปเอาได้นะครับ วัดตอนเนี้ย ทางเขาไม่รู้ทำยัง ไม่รู้ทำไมต้องทำให้มันว่ายน้ำไม่ได้ด้วย และปกติปี สองพันยี่สิบ มันจะมีตรงนี้ให้ซื้อนะครับ ดูดลงมาแล้วก็เนี่ยเนี่ยผม จมลงไปแบบนี้ไม่ได้อะเนี่ย ทางแบบเขาไม่รู้ทำแบบนี้ทำไม แต่ที่รู้ก็คือ อยากซื้อรถ วันสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอ้ยแต่อีกอย่างหนึ่ง และทุกคนฟังไว้ดีๆนะครับ รอก่อน เดี๋ยวผมตัดต่อไปแล้วนะคะ นี่ครับ ใครที่อยากได้เพลงนี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้นะครับ
อุ้ยลือ อุ้ย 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 อุ้ยลือ ไอ้โอมตะลือตกบ้านโอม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 เข้ามาด่วนเลยโอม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 
สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอตัวไม่ลาไปก่อน วันนี้นะครับผมนะครับจะมาสอนอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ สอน เปิดเพลงเสียงดังนะครับ บอกเลยดังหูแตกแน่ แต่ แต่คลิปกูจะติดลิขสิทธิ์ไปอะ เออแค่เพลงนี้ก็ติดลิขสิทธิ์แล้วแหละ ไม่ต้องพูดอะไรเลย ถ้าติดลิขสิทธิ์จะโทรมาตอน คนเขาจะโทรมาตอน เขาจะโทรมาตอนนี้เลยนะ อืม จบไปอย่างฉากสวยๆนะครับผู้ชม มันมี Easter egg หลัก มันมี Easter egg ลับด้วยครับท่านผู้ชม
แชร์ไปครับมาผมอยากให้ท่านแชร์นี้ เอาแชร์ไปครับ มามาแชร์ไปแชร์ไปแชร์ไปครับเสียงใครวะ
ดูนะครับ วิธีการเข้าแบบพี่เรียนพี่เรียนทางทางนี้นะครับ
痛いなあ気持ちいいな
ไอ้สัส อ่า ทางเข้ารับนะครับนี่
ไอ้โอมตะลือตกบ้านโอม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 
เมื่อกี้ก็ขออภัยกับ
เข้ามาด่วนเลย
ความเสียงดังด้วยนะครับ เพราะว่า แม่งมีคนมาเปิดเพลงเสียงดัง เดี๋ยวก่อนเฮ้ยเดี๋ยว อ้าวเยี่ยม มึงต้องเดินลงไปแบบนี้อย่างนั้นหรือ เอ่อ what the f อ่าวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครอยากเล่นแมปหรือหรืออยากได้หรืออยากได้ลิงก์นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ วันนี้ก็ขอลาไป กันก่อนจากกับฉากสวยๆแบบนี้นะครับ
แชร์ไปครับ ผมอยากให้ท่านแชร์ดูเอาแชร์ไปครับ แชร์ไปแชร์ไปแชร์ไปครับเสียงใครวะไม่ชอบคนตรงกับใครเสียงใครวะไม่ชอบคนตรงกับใครเสียงใครเสียงใคร อุ้ยเออ แชร์ไปครับมาผมอยากให้ท่านแชร์ดูเอาแชร์ไปครับมามาแชร์ไปแชร์ไปแชร์ไปครับเสียงใครวะไม่ชอบคนตรงกับใครเสียงใครวะไม่ชอบคนตรงกับใครเสียงใครเสียงใคร อุ้ยเออ อุ้ย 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 อุ้ยเออ ไอ้โอมตะลือตกบ้านโอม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 เข้ามาด่วนเลยโอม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 ไอ้โอม